ไม่ว่าสินค้าของคุณคืออะไร ในทุกข้อเสนอของคุณ คุณต้องตอบคำถาม ห้า ข้อนี้ของลูกค้าให้ได้นะคะ ข้อแรก ฉันจะได้อะไร ข้อเสนอของคุณจะต้องตอบคำถามของลูกค้าให้ได้ว่าเขาจะได้อะไร นั่นมันเป็นเรื่องของ benefit ของสินค้านะคะ คำถามแรก ฉันจะได้อะไร คำถามที่สอง มันจะช่วยฉันได้อย่างไร วิธีที่มันจะช่วยฉันคืออะไรนะคะ คำถามที่สาม ทำไมฉันต้องเชื่อคุณ บางทีข้อเสนอของคุณอาจจะดูดีเกินไปในสายตาลูกค้า คุณต้องให้เหตุผลเขาว่าทำไมคุณต้องให้เขาขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วง presale ช่วงเปิดตัว ช่วงล้างสต็อก หรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องให้เหตุผล สิ่งที่เขาต้องการรู้ หนึ่ง ฉันจะได้อะไร สอง มันจะช่วยฉันได้อย่างไร และ สาม ทำไมฉันต้องเชื่อคุณ หลังจากนั้นสิ่งที่เขาต้องการรู้คือข้อที่สี่ มันราคาเท่าไหร่เขาต้องลงทุนเท่าไหร่ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้าเป็นข้อที่ใหญ่ที่สุดนะคะ คุณต้องตอบเขาให้ได้ว่าทำไมเขาต้องซื้อตอนนี้ ทำไมเขาถึงต้องตัดสินใจตอนนี้ จำไว้นะคะ delay kills sales ถ้าข้อเสนอของคุณเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามทั้งห้าข้อนี้ มันไม่ใช่ข้อเสนอที่ดีพอนะคะ มันเป็นแค่ข้อเสนอทั่วไป